สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดคุยถึงการสร้างรูปภาพใน Canva นะครับ ซึ่งปกติแล้วรูปภาพใน Canva เนี่ยครับมันจะให้เราสามารถสร้างรูปได้ไม่ใหญ่กว่า สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะครับหรือ สองร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตรตรงนี้นะครับ ซึ่งปกติแล้วถ้าสมมุติเราอยากจะออกภาพเอ่อเอาไปปริ้นลงไวนิลหรือรูปภาพที่มันมีขนาดใหญ่กว่าขนาด สองจุดหนึ่งหนึ่ง ซม หรือ สองจุดหนึ่งศูนย์ เมตร สองจุดหนึ่ง เมตร ประมาณนี้ครับ เราจะทำยังไงใน Canva เพราะว่าถ้าหากเราใส่ตัวเลขลงไปเกิน สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ใน Canva มันจะขึ้นแบบนี้เลย แล้วมันจะไม่สามารถกดปุ่มสร้างดีไซน์ได้ ซึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่า Canva ไม่ให้สร้างรูปขนาดใหญ่กว่า สองจุดหนึ่ง เมตรนี่ครับ เป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาคุยกันในคลิปนี้นะครับ ตอนนี้เราไปดูกันเลยครับว่าถ้าเราต้องการสร้างรูปที่เอาไปปริ้นที่มีขนาดใหญ่กว่า สองจุดหนึ่ง เมตรทำยังไง ไปกันเลยครับ โอเคครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมต้องการสร้างรูปที่มันใหญ่กว่า สองจุดหนึ่ง เมตรเนี่ย ผมจะทำยังไง ผมจะใส่ค่าตรงนี้ไปยังไงให้มันสามารถสร้างดีไซน์ได้ ผลสรุปก็คือไม่ได้ครับผม ทำยังไงก็ไม่ได้ คือใน Canva เนี่ยครับ มันจะโดนล็อกเอาไว้แล้วครับ เราจะไม่สามารถสร้างรูปที่มันมีขนาดใหญ่กว่า สองจุดหนึ่ง เมตรได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเอามาแก้ปัญหาได้ก็คือการเอาขนาดมาหารนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองมาสมมุติให้เราได้เห็นภาพได้ชัดๆนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมต้องการออกแบบภาพสักสามเมตรห้าคูณสองเมตร ผมลองใส่ไปก่อนนะครับ ความกว้าง ความกว้างของผมใส่ไปที่สามเมตรห้า ถ้าสมมุติแปลงเป็นเซนติเมตรก็เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบ อ่ะ ผมใส่ไป สามร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งความยาว สอง เมตร อ่ะ ผมแปลงเป็นเซนก็เป็น สองร้อย ใช่ไหมครับ ผมใส่ไปเลย สองร้อย เฮ้ย โอเค มันบอกว่า เฮ้ย ขนาดของคุณเนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันบอกว่าใหญ่กว่า สองร้อยสิบเอ็ด เซนติเมตร สร้างไม่ได้ กดปุ่มสร้างไม่ได้ ผมทำไงทีนี้ ทางเดียวที่จะทำได้คือ คือเอาขนาดมาหารสอง หารสองแล้ว ดีไซน์ภาพออกมาจะแตกไหม เดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ สามร้อยห้าสิบ หารสอง ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อ่ะ ผมใส่ไปเลยครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ยังเกิน ยังไม่ได้ สองร้อย หารสอง ได้อะไรครับ ได้ หนึ่งร้อย ผมใส่ไป หนึ่งร้อย อ่ะ เห็นไหมครับ ก็จะสร้างดีไซน์ได้แล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เอ่อ คูณ หนึ่งร้อย เซนติเมตร ก็ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร คูณ หนึ่ง คูณ หนึ่ง เมตร เฮ้ย แต่เราต้องการภาพขนาด สามร้อยห้าสิบ คูณ สองร้อย เซนนะ ถ้าเราสร้างออกมาแล้วภาพมันจะแตกไหม เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ เพื่อนๆครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมสร้างรูปภาพขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน คูณ หนึ่งร้อย เซน ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร คูณ หนึ่ง เมตรนะครับ แต่จริงๆแล้วเราต้องการรูปภาพขนาด สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ คูณ สองร้อย ซึ่งมันสร้างไม่ได้ ผมก็เลยเอาเอ่อค่านั้นมาหาร สอง แล้วก็สร้างออกมาเป็นรูปภาพนะครับ ซึ่งผมก็สร้างมาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยลองใส่ template อะไรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเซฟรูปภาพนี้แล้วเอาไปขยายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโปรแกรม Photoshop แล้วดูว่าภาพมันจะแตกไหมถ้าเราปริ้นออกมาในไซส์ขนาด สามจุดห้า คูณ สอง เมตรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการกดปุ่มแชร์ตรงนี้นะครับ กดปุ่มแชร์ แล้วหลังจากนั้นเวลาผมกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เวลาเราดาวน์โหลดแล้วตอนที่มันให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราจะเอาไปปริ้นลงบนครับปริ้นไวนิลขนาดใหญ่จริงๆนะครับ เพื่อนๆจะต้องเลือกเป็นเอ่ออันนี้นะครับสำคัญมากนะครับ เป็น พี ดี เอฟ สำหรับปริ้นนะครับ พี ดี เอฟ สำหรับปริ้นซึ่งทำไมต้องเลือกเป็น พี ดี เอฟ สำหรับสำหรับปริ้นผมคิดว่าใน Canva ครับ มันน่าจะมีการ compress ไฟล์รูปภาพ หรือการบีบอัดไฟล์รูปภาพอะครับ ที่มันบีบอัดแล้วมันยังคงรักษาคุณภาพของสี คุณภาพของรูปภาพได้เอ่อเท่ากับต้นฉบับมากที่สุด ซึ่งผมคิดว่าหากเพื่อนๆจะเซฟแล้วเพื่อเอาไปปริ้นลงไวนิลที่มันมีขนาดใหญ่กว่านะครับ ผมคิดว่าเพื่อนๆควรที่จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ สำหรับพิมพ์ แล้วเอาไฟล์เนี่ยไปส่งที่ร้าน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเซฟเป็นไฟล์ JPEG หรือ พี เอ็น จี ได้ไหม ผมคิดมันก็ได้เหมือนกันครับ แต่ผมคิดว่าคุณภาพของรูปภาพที่มันออกมานะครับ มันจะสู้ไฟล์ พี ดี เอฟ สำหรับพิมพ์ไม่ได้นะครับ เวลาเราเอาเวลาเราเอาไปส่งที่ร้านเนี่ยครับ รูปภาพผมคิดว่ามันน่าจะสีอะไรออกมาได้ตรงกับต้นฉบับของเรามากกว่านะครับ ซึ่งในแต่ในที่นี้ผมจะเซฟออกมาเป็นไฟล์ พี เอ็น จี เพื่อที่ผมจะเอาไฟล์นี้ไปยัดใน Photoshop แล้วผมเอาไปขยายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากับของจริงในการปริ้นแล้วดูว่ารูปภาพมันแตกออกมาไหมนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขออนุญาตดาวน์โหลดไฟล์ พี เอ็น จี ออกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นผมกดปุ่มดาวน์โหลดเลยครับ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ทำการเซฟรูปภาพนี้ลงมาในเครื่อง แล้วผมก็จับมายัดใน Photoshop แล้วนะครับ เอาจริงๆ ผมจับมายัดใน Photoshop แล้วนะครับ แล้วผมจะรู้ว่าภาพนี้มันแตกไม่แตกนี่ครับ ผมจะต้องทำการเอาภาพนี้ครับ มาทำการ resize ใหม่ upscale เป็นสเกลขนาด สามจุดห้า คูณ สองร้อย ตามที่เอ่อเราต้องการนะครับ upscale เป็น สามจุดห้า คูณ สองร้อย นะครับ ผมก็มาที่ Image ครับ Image แล้วผมก็มาที่ Image Size นะครับ แล้วผมก็ทำการ upscale เลยครับ ตอนนี้หน่วยด้านหลังผมเป็นเซนติเมตรนะครับ อ่า ผมต้องการ y เป็นเท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบ ใช่ไหมครับ อ่า อัพเลยครับ ตรงนี้ผมต้องการเป็น สองร้อย ชึบชึบ อ่า ประมาณนี้นะครับ ผมกดโอเคเลยครับ รอมันสักครู่ ตอนนี้มัน upscale ให้ผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นขนาด สามร้อยห้าสิบ คูณ เอ่อ สองร้อย นะครับ อ่า ในที่นี้เดี๋ยวผมจะลองลอง image size มันดูใหม่นะครับ image size เห็นไหมครับ สา ร้อยห้าสิบคูณสองร้อยละ ทีนี้ผมอยากจะรู้ว่าเฮ้ยแล้วถ้าผมเอาไปปริ้นขนาด สามจุดห้า เมตรคูณสองร้อย เมตรเนี่ยมันจะแตกไม่แตกครับ ผมก็ไปทำการตรงนี้ครับ ผมจะปรับค่าตรงนี้ครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอผมพอผมปรับค่าตรงนี้เป็นตรงนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะแสดงรูปภาพไซส์ขนาดจริง เท่ากับขนาดที่เราปริ้นมานะครับ โอเค ผมใส่เป็น หนึ่งร้อย เลยครับ หนึ่งร้อย แล้วผมกด enter ปึ้ง เห็นไหมครับ ตอนนี้มันขยายใหญ่เท่ากับขนาดจริงครับ แตกไหมครับ ไม่แตกนะครับเพื่อนๆครับ ไม่แตก เห็นไหมครับ อ่ะ ผมขออนุญาตกดก่อน เห็นไหมครับ ไม่แตกนะครับเพื่อนๆครับ อ่ะ ดูรูปภาพแตกไหมครับ ไม่แตกนะครับ มือยัง มือยังชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ รูปภาพอะไรยังชัดเลยนะครับ อันนี้ขณะผมเซฟมาไม่ได้เป็น พี ดี เอฟ for print ของ Canva นะครับ ผมเซฟมาเป็น เอ่อ พี เอ็น จี นะครับ แล้วก็มา upsize เป็น สามจุดห้าคูณสอง เมตร ทั้งๆที่ผมออกแบบใน Canva หนึ่งจุดเจ็ดห้า คูณหนึ่งร้อย ครับ ประมาณนั้น พอผมเอามา upsize ไม่แตกนะครับ อ่ะ ผมลองอัพไปเรื่อยๆนะครับ ผมอยากจะรู้ว่ามันไปแตกที่ตรงค่าเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ผมจะซูม ซูม ซูม ซูมเข้าไปเรื่อยๆครับ อ่ะ ตรงนี้เริ่มแตกแล้วครับ เห็นไหมครับ เริ่มแตกแล้วครับ อ่ะ ตรงนี้ยังชัดได้อยู่ครับ อ่ะ ตรงนี้ยังได้อยู่นะครับ ขออนุญาตไปดูที่มือนะครับ ที่มือ ที่มือ ไหนแล้วนะครับ อุ้ย หาไม่เจอ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ นี่ครับ มือ ปึ๊บ ปึ๊บ ซูมไปเรื่อยๆครับ ซูมไปเรื่อยๆ ชึบ ตรงนี้เริ่มแตกแล้วครับ ยังได้อยู่ แต่ว่าก็ ก็ยังถือว่าชัดอยู่ครับ เห็นไหมครับ แปลว่าเมื่อกี้ผมใส่ค่าไปถึง สองร้อย นะ ผมจะอัพไปอีกเท่าหนึ่งก็คือเป็น สองร้อย เลยนะครับ ปรากฏว่ายังได้นะครับ ยังได้ ยังได้ ดูข้อความครับ แตกไหม ไม่แตกนะครับ แต่ถ้ามากกว่า สองร้อย ครับ ตึ๊บ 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 เห็นไหมครับ เริ่มแตกแล้ว อ่า แตกแล้ว อันนี้เยอะๆเกินไป สองร้อย อัพ สองร้อย อัพ นี่คือเริ่มแตกแล้วนะครับ ภาพยังอยู่ในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะครับ ผมว่าเฮ้ย มัน มันยังโอเคอยู่นะครับ มันยังโอเคอยู่ ซึ่งสรุปเลย อ่ะ ผมขอเปลี่ยนมาเป็นที่ หนึ่งร้อย สรุปเลย เอาค่าจริงมาหารสองใน Canva แล้วเอาไปปริ้นภาพไม่แตกครับ ในที่นี้ที่ผมมาทำคลิปบอกเพื่อนๆมันเป็นเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมเคยประสบการณ์จริงแล้วนะครับ ผมเคยออกแบบขนาดไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ แล้วผมเอาขนาดมันมาหารสอง แล้วผมออกแบบใน Canva ออกแบบยังไงภาพก็ไม่แตกครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็เลยเอาวิธีนี้มาทำการแชร์ต่อนะครับ แต่มันยังมีอีกกรณีหนึ่งที่เมื่อเราเอามาหารสองแล้ว ค่ามันยังเกินใน Canva เราจะทำยังไง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ โอเคครับ สำหรับบางคนที่บอกว่า เฮ้ย แล้วถ้าสมมุติว่าผมต้องการออกแบบขนาดที่มันใหญ่กว่านั้น ซึ่งมันเอามาหารสองแล้ว มันยังไม่สามารถสร้างใน Canva ได้ มันยังบอกว่าขนาดใหญ่ดูใหญ่อยู่อีก สมมุติว่าผมต้องการออกแบบสักขนาด ห้าร้อย อ่ะผมขออนุญาตเปลี่ยนหน่วยข้างหลังเป็นเซนติเมตรหน่อยนะครับ ก็คือ ห้าร้อย ก็คือ ห้าร้อย เซนก็คือ ห้า เมตรนะครับ ผมก็ใส่ไป ห้าร้อย ห้าร้อย คูณ สามร้อย เห็นไหมครับ มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว ทีนี้ผมก็เอา ห้าร้อย มาหารสอง ห้าร้อย หารสอง มันได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ได้เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ผมก็ใส่ไป สองร้อยห้าสิบ สามร้อย หารสอง ได้ได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ผมก็ใส่ไปเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ยังออกแบบได้ไหม ไม่ได้ ทีนี้จะต้องทำยังไงครับ ผมก็ต้องเอา ห้าร้อย หารสองไม่ได้ ผมก็จะต้องเอามาหารสามครับ ผมก็เลยก็ต้องเอา ห้าร้อย เลยครับ ห้าร้อย หารสาม ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก อ่ะ จุดทยมช่างมันครับ ปัดไป หนึ่งร้อย หนึ่งหกหก แล้ว สามร้อย หารสามครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ผมก็เอาตัวเลข สามร้อย หารสามเลยครับ ผมก็ได้เป็น หนึ่งร้อย อ่ะ โอเค ชึบ ก็สามารถสร้างได้แล้ว ทีนี้บางคนก็ถามอีกครับว่า เฮ้ย เมื่อกี้หารสองไปแล้ว แล้วหารสาม ภาพมันจะแตกไหม เดี๋ยวผมจะทำการสร้างรูปภาพไซส์ขนาดนี้ แล้วผมจะเอาเป็น upscale บน Photoshop แล้วเราลองมาดูขนาดขนาดที่มันเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขยายมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะมาดูกันครับว่าภาพมันจะแตกไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสร้างไซส์ขนาดนี้ แล้วก็ดาวน์โหลด เดี๋ยวเราไป upscale กัน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการเอารูปขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหก คูณ หนึ่งร้อย จากไซส์ที่ผมต้องการก็คือ ห้าร้อย คูณ สามร้อย ใช่ไหมครับ ผมเอามาหาร สาม เป็น หนึ่งร้อยหกสิบหก คูณ หนึ่งร้อย แล้ว เดี๋ยวผมจะลองทำการดูไซส์ของมันนะครับ ผมจับมายัดใน Photoshop ผมลองมาดู Image Size ดูนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก คูณ หนึ่งร้อย เห็นไหมครับ ซึ่งไซส์ที่ผมต้องการจริงๆ คือเท่าไหร่ครับ คือ ห้าร้อย คูณ สามร้อย ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไซส์มาเป็น up มาเป็น ห้าร้อย อ่ะ คูณ สามร้อย เรียบร้อยครับ แล้วผมกดโอเคไปครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามันทำการบีบอัดรูปแป๊บหนึ่งเพื่อ upscale อ่ะ ตอนนี้มัน upscale รูปภาพของผมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมลองไปดูที่ Image Size ใหม่ครับ Image Image Size เห็นไหมครับ เป็น ห้าร้อย คูณ สามร้อย แล้วนะครับ นี่คือรูปภาพที่ผม upscale ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว จากนั้นผมจะลงมาขยายเป็นขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ เป็นขนาดเท่ากับขนาดจริงที่เราจะปริ้นออกมา แล้วจะดูกันว่ามันแตกไม่แตก ผมอนุญาตใส่ไป หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย กดซูมเลยครับ อ๋อ แตกไหมครับ อ่า อันนี้รูปภาพมันเป็นลักษณะนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขอไปดูที่ข้อความครับ แตกไหม ไม่แตกนะครับ อาจจะมีนิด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 ๆจริงๆนะครับ แต่ด้วยความที่มันเป็นรูปภาพขนาดใหญ่ ถ้ามันเอาไปปริ้นลงไวนิลจริงๆ ผมคิดว่ามันดูยากนะครับ เพราะภาพขนาดขนาดใหญ่มันทำไมครับ มันต้องดูระยะไกล แล้วมันยังดูไม่แตกอยู่ครับ ดูไม่แตกอยู่ อันนี้ผม upscale เป็น หนึ่งร้อย เดี๋ยวผมจะไปดูหน้าคนนะครับ ว่าแตกไม่แตกนะครับ อ่าดูไหมครับอ่า อาจจะมีบ้างเล็กน้อยที่เราสังเกตได้ถ้าเราดูดูระยะใกล้ๆนะครับแต่ภาพขนาดใหญ่จริงๆเนี่ยภาพขนาดห้าเมตรจริงๆเราไม่ได้ไปดูใกล้อยู่แล้วครับเราดูขนาดใหญ่ซึ่งมันอาจจะแตกแบบแตกนิดหน่อยหารสามแล้วแตกนิดหน่อยแตกอยู่ในระดับที่ยังรับได้นะครับ เห็นไหมครับโอเคเดี๋ยวผมลอง up scale ขึ้นมาอีกเท่าหนึ่งเป็นสองร้อย ชุบอ่าเป็นไงบ้างครับ ความแตกถามว่าความแตกเห็นขึ้นมาชัดไหมเห็นขึ้นมาชัดขึ้นแต่ถ้าถามว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ไหมผมคิดว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้อยู่นะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอจะไปดูข้อความครับเห็นไหมครับข้อความนี้อาจจะดูเป็น แตกขึ้นมาเห็นได้ชัดเจนแต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ครับรับได้ ผมขอ ซูมเอาออกไปนะครับซึ่งอันนี้คือขนาดที่ผมขนาดจริงของรูปภาพที่ผมต้องการแล้วผมเอามาหารสามใน Canva ยังเอาอยู่ครับทำไมถึงได้เอาอยู่นะครับถ้าผมมาดูที่ Image แล้วก็มาดูที่ Image Size นะครับคุณก็จะเห็นค่าตรงนี้ไหมครับค่า Resolution นะครับคือความละเอียดของเม็ดพิกเซลนะครับซึ่ง ไอ้ตรงค่า Resolution เนี่ยปกติแล้วถ้ารูปขนาดใหญ่ๆใช่ไหมครับเราก็จะใส่อยู่ประมาณสักเจ็ดสิบสองช่างกราฟิกโดยทั่วไปนะครับแต่ใน Canva นี่ครับมันอัดค่า Resolution มาให้เก้าสิบหกครับผมซึ่งพอเราเอาขนาด Resolution เก้าสิบหกเนี่ยมา up scale ขึ้นเอ่อหารเอ่อคูณเอ่อคูณสองคูณสามเนี่ยครับมันเลยทำให้รูปภาพยังคงรักษาความคมชัดได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ จากปกติแล้วที่เราใส่กันประมาณเจ็ดสิบสองเพราะฉะนั้นออขอสรุปนิดนึงนะครับผมคิดว่าใน Canva เนี่ยถ้าเราต้องการ สร้างภาพขนาดใหญ่เราเอาขนาดมาหารสองหารสามตามสัดส่วนที่มันสามารถสร้างได้คิดว่ายังเอาอยู่อยู่นะครับทีนี้มีคำถามอีกครับบางคนต้องการที่จะสร้าง Canva ขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วทีเนี้ย ใหญ่กว่านี้อีกหารสามเอาไม่อยู่จะทำยังไงก็เอามาหารสี่ ผมเลยผมเคยลองเอามาหารสี่แล้วครับถามว่าแตกไหมแตกครับไม่เหลือคือยังไงก็ตามภาพขนาดเล็กเอามาขยายเป็นภาพขนาดใหญ่โดยธรรมชาติแล้วมันแตกแน่นอนแต่มันอยู่ที่ว่าแตกอยู่ในเกณฑ์ที่เรารับได้ไหมเพราะมันเป็นภาพขนาดใหญ่การดูต้องดูระยะไกลอยู่แล้วผมเคยเอามาหารสี่แล้วลองมาเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วผมในที่นี้ผมไม่ทำให้ดูนะครับเพราะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป คือมันแตกแต่มันยังแตกอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับถ้าใครที่ต้องทานทำภาพขนาดใหญ่จริงๆก็ลองเอามาหารสีแล้วก็สร้างดูแล้วเอามาขยายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน Photoshop ดู Upscale ดูครับถ้าคุณคิดว่าคุณรับมันได้ก็โอเคครับทำไปแต่ถ้าคุณรับไม่ได้ทำไงครับก็ต้องบอกเลยครับว่ามันทำไงไม่ได้ ทำได้อย่างเดียวคือเปลี่ยนโปรแกรมนะครับเอาจริงๆ Canva ผมคิดว่าโปรโปรแกรม Canva เนี่ยมันก็ไม่ได้สร้างมาแล้วคิดมาให้เราสร้างภาพขนาดใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับถ้าคุณอยากจะไป Advance ถึงขนาดนั้นเปลี่ยนโปรแกรมเลยครับไป Photoshop เถอะครับ ไป Illustrator เถอะครับ มันจะได้ผลงานที่ออกมาที่คุณภาพกว่า เอาจริงๆใน Canva เนี่ยผมว่ามันทำงานได้อยู่ในระดับนี้ผมคิดว่ามันโอเคแล้วนะ ทำไมมันถึงไม่ให้สร้างรูปภาพได้ใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับ ผมคิดว่าเอาจริงๆ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ต้องไปถึง หกร้อย ขนาดรูปภาพ หก เมตร เจ็ด เมตร แปด เมตรหรอกครับ เอาแค่ทักเอ่อสามเมตร สี่ เมตรก็พอครับ ภาพขนาด สี่ เมตรเนี่ย ถ้าคุณอัดค่า resolution ไปสักเอาประมาณ Canva เลยนะ สัก เก้าสิบหก หรือ หนึ่งร้อย เนี่ย แล้วคุณใส่ Object เยอะๆ ใส่ Object เยอะๆ นะ ใส่เวกเตอร์ไปเยอะๆ ใน Photoshop เนี่ย ถ้าเครื่องคุณแรงไม่ถึงจริงๆ เนี่ย ผมคิดว่ากระตุกแน่นอนครับ บางเครื่องค้างไปเลย การที่เราใส่ Object เยอะๆ แล้วก็อัดค่า Resolution แล้วก็ให้ไซส์ที่ตรง แล้วก็ภาพขนาดใหญ่ถึงขนาดนั้นเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้เครื่องที่มีศักยภาพสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งใน Canva เนี่ยผมที่ผมคิดว่ามันล็อกขนาดเอาไว้เนี่ย เพื่อที่ว่าให้มันยังทำงานได้มีความลื่นไหลที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่ามันให้คุณออกแบบได้ขนาดใหญ่จริงๆ แล้วมันอัดค่า resolution ไม่ถึงขนาดเนี้ย ซึ่งถ้ามันไม่ล็อกไว้ให้เนี่ย ผมคิดว่าเว็บเบราว์เซอร์มันที่เปิดโปรแกรม Canva เนี่ยค้างไปแล้วนะครับ ซึ่งการที่มันล็อกไซส์ขนาดขนาดนี้ผมคิดว่ามันน่าจะคำนวณมาแล้วแหละครับว่าเฮ้ยไซส์ประมาณเนี้ยกับรูปที่มันให้เราออกแบบอยู่ใน curve ประมาณที่มันต้องการให้เราออกแบบได้เนี่ย ผมคิดว่ามันยังเอาอยู่อยู่ ซึ่งเหตุผลที่ผมคิดส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเหตุผลนี้ ส่วนถ้าใครบอกว่าเฮ้ย เอ่อผมต้องการสร้างรูปภาพขนาดใหญ่ แล้วผมต้องการอัดค่า resolution เยอะๆ เพราะว่าผมมี detail เล็กๆ ถ้า resolution แค่ เก้าสิบหก ของ Canva เนี่ยกับรูปภาพขนาดใหญ่เนี่ยมัน เอ่อกลัวว่าปริ้นออกมามันจะแตก ซึ่งมันแตกๆจริงๆนะครับ ถ้าเรามี detail เล็กๆเอ่อแล้วมาอยู่บนภาพขนาดใหญ่แล้วอัดค่า resolution แค่นี้ ทำยังไงครับ เหมือนที่ผมบอกครับ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโปรแกรมกระโดดไป Photoshop เลยครับ กระโดดไป Illustrator เลยครับ มันจะได้ไฟล์ที่มีคุณภาพมากกว่า แต่เอาจริงๆ ผมว่าแค่นี้ Canva สร้างออกมาให้แค่นี้ผมคิดว่าน่าจะเหลือเฟือนะครับ ถ้าเราไม่แบบว่า advance ถึงขนาดนั้น ผมว่าน่าจะเพียงพอนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ สรุปคือถ้าเราต้องการสร้างภาพขนาดใหญ่ หารสอง หารสาม หารสี่ ยังเอาอยู่ครับ แต่ถ้ามากไปกว่านั้นแนะนำ กระโดดไปโปรแกรมที่มันเอาไว้สำหรับออกแบบดีกว่าครับ Photoshop หรือ Illustrator เลยครับ ขอสรุปเอาไว้ประมาณนี้ครับ เผื่อเป็นแนวทางในการออกแบบของเพื่อนๆทุกคนได้ครับ ขอบคุณมากครับ